ขายของออนไลน์เริ่มต้นยังไงดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับสินค้าตัวนี้นะครับผมกำไรอยู่ที่ประมาณ 500-600 บาทนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมขายอะไรนะครับแล้วก็ขายยังไงก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเนอะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับโอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสินค้าตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือกำไร 500-600 บาทเนอะสินค้าตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด2ตัวเนอะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 45 วัตต์นะครับก็ยอดขายทั้งหมดก็คือ 1,490 บาทนะครับขายอะไรและขายยังไงนะครับการขายของผมก็คือหลักการก็คือทำการ dropship นะครับสินค้าจากที่หนึ่งมายังอีกที่หนึ่งนะครับก็คือ dropship สินค้าจาก Shopee นะครับมาที่ Facebook Marketplace เนอะนะครับก็คือการที่เรา dropship เนี่ยเราจะใช้ต้นทุนเนี่ยที่น้อยมากๆนะครับก็คือเราจะใช้ทุนในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้ากับเราแล้วนะครับและเราก็สั่งซื้อสินค้าจาก Shopee เนอะค่อยมาส่งที่เรานะครับก็คือเราออกทุนตรงนั้นนะครับก็คือต้นทุนตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 893 บาทนะครับก็เป็นการออกทุนไปก่อนนะครับก็คือสั่งของจาก Shopee นะครับแล้วก็ให้มาส่งที่เราเนอะแล้วเราก็ตรวจเช็คสินค้านะครับว่าสินค้าเนี่ยถูกต้องตามที่ลูกค้าสั่งหรือเปล่า จากนั้นนะครับก็ให้เราเอาสินค้านะครับส่งไปที่ลูกค้าอีกทีหนึ่งและอันนี้นะครับก็คือเทคนิคนะครับการหาเงินออนไลน์หรือว่าการขายของออนไลน์นะครับสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับจริงๆแล้วนะครับ dropship เนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับแล้วก็ยังทำกันอยู่ในปัจจุบันนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีต้นทุนไม่ได้เยอะนะครับก็สามารถใช้วิธีแบบนี้ได้นะครับก็คือ dropship จากที่หนึ่งมาขายยังอีกที่หนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าใน Shopee เนอะจะเป็นสินค้าใกล้บ้านหรือว่าสินค้าของตัวเองนะครับหรือว่าสินค้าใน Lazada ก็ได้นะครับหรือว่าสินค้าจากแพลตฟอร์มอื่นนะครับก็มาขายยังอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแบบนี้ก็ทำได้หมดนะครับเป็นการ dropship เนอะโดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับไม่ต้องเสี่ยงสต็อกสินค้าเนอะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียแล้วกันนะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้สินค้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ผมขายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเป็นโซลาร์เซลล์เนอะก็กำไรถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับก็เป็นสินค้า 1 ตัวนะครับจริงๆแล้วผมก็ยังมีสินค้าอีกหลากหลายตัวนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับจริงๆแล้วสินค้าแต่ละตัวเนี่ยก็มีความต้องการที่แตกต่างกันออกไปเนอะบางตัวได้เยอะนะครับบางตัวได้กำไรน้อยนะครับก็แล้วแต่ตัวสินค้านะครับก็ลองเอาไปทำกันดูแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆคนไหนชอบใจนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับหรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ